สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
<laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดิ ว่าจะแนะนำเป็นสำเนาบัตรประชาชนเลยไม่ได้นะ
ได้
เอาใหม่อีกเทสหนึ่ง
ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเจ้าหนูบาสนะครับ แล้วก็ ไอ้ฮอตพอต
เจ้าหนู
วันนี้เราจะไปตะลุยแรงกันใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ครับ
ใช่ครับ โอเค ไปตะลุยแรงเลยดีกว่าใคร
Few inches later.
จองปุ๊บเหลือจูอง
ก
อุ๊ย
เฮ้ยโดนกระเด็น
อะไรอ่ะ
ไปช้างด้วย
เราเอาการดทำอะไรได้
ไป ดีกว่า ดีกว่า โอ้ อะไรอะเราไปทางไหนเนี่ย
อุ๊ยเราบังโหบังหมดเลย
ใครอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
โอ
เนี่ย้
ยพี่โอ๊ตเอง แต่ว่าพี่โอ๊ตก็กำลัง พี่โอ๊ตต้องเล่นแบบมีสตินั่นไงแม่งเล่นแบบมีสตินั่นไง แม่ง แล้วผมก็หลบ Ender Pearl ไปไหนดี
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเย็นเย็น
โอ้ยโชคดีนะที่เมื่อกี้โอ้ยทำไมอยู่ดีบินไปนู่นน่ะเอ้ย
เอ้า ใครอยู่ข้างหน้าแล้วอะ
มี
กวางเองเลย
บาสก็อยู่ด้วย
เรา
ใช
โอ่้
เราไม่ดีเลย
โอ้ยกระโดดเกินนะผู้ชม
นี่บาสอยู่ข้างหน้าแล้ว
เรา
ใช่ไม่เชื่อก็ดู จริง
ไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
นั่นไง
ไม่ตีก้น
อ๋ออยู่กับบาสแล้วนี่ไง
หวาไม่ได้ด้วยเหรอ โอ
เอา
้อ้าว
เยอรมันพอเจเจอเจอเจอ
เย่บาสเข้าเส้นชัยกวางเข้าด้วย
อันดับที่หนึ่ง
โอ้โหโคตรตึงว่ะสองคนนี้ตานี้เขาซุปเปอร์แบกว่ะ
เข้าด้วย ที่หนึ่งจริงด้วยแต่เมื่อ
พี่อุ้ยไม่ต้องห่วง้
โอ ยมันไม่ถึงอ่ะ ไปไงวะ เดี๋ยว เอาใหม่
พี่อุ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อ นี่มุมนี้ถึงชัวร์ถึงชัวร์ ถึงชัวร์ เอาไม่ถึงอ่ะ เอาไม่ถึงอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไหนบ้านอุ้มพี่ไปหน่อย อุ้มพี่หน่อย มาแล้ว อุ้มพี่แล้ว เย้ น้องบาสพาพี่ไปแล้วท่านผู้ชม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถึงพอดีขอบคุณครับ โอ้โหเจ้าหนูบาสรอบนี้โคตรแบกท่านผู้ชม น้ำตาไหลเลย ร้องไห้ดีกว่า
บางทีพวกเราอันดับที่หนึ่งพวกเราเก่งที่สุด
อ่านต่อไปนะครับ อันนี้รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ไข่น้อย ลุย รอบนี้ผมจะไม่แพ้ ฉันน่ะจะต้องเป็น อะไรดี เป็นคนดีกว่า มีคนชนผมอีกแล้ว
ไม่ใครโอ้ยไม่ชน
ใครมันปาระเบิดใส่ผมไม่รู้อะก็ไม่อยากให้คุณรู้ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยใหญ่ผมรู้นะ ผมว้าหาใครได้บ้างเนี่ย
บัตรนำแล้วนะ
สุดยอดบาสสุดยอด
เออโดนไปช็อต
ปามาใส่แม่งเลย ปาอัดแม่งเลยผู้ชมผมโอ้โหโอ้ยโอ้ยตั้งสติตั้งสติกดสตาร์ท
เดี๋ยวบัสช่วยทุกคนผ่านเอง
เยี่ยมมากบาสเยี่ยมมากโอ้โหแม่ง กิ้งละผมกิ้งละ Ender Pearl ทำมะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่น พายเรือสุขสันต์
ผ่านแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดครับน้องบาสสุดยอดครับ
อันดับที่หนึ่ง
กวางไม่ได้ทำอะไรเลยกวางนั่งรถมาอย่างเดียว
เหรอ
เออ
นายน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
นั่งรถมาตลอดทางเลย ไม่ได้กระโดดไปไหนเลยนั่ง
เออ
ข้าง
อุ๊ยติดติดโอ้ยเกือบตายเกือบตาย
เออ
ทำไมไม่มีใครนั่งรถข้างๆเลย
เพราะว่าการนั่งรถข้างๆน่ะมัน ไม่ธรรมชาติยังไงล่ะ
ธรรมชาติตรงไหนเขาบอกว่านั่งรถโดยสารเพื่อไปยังเส้นชัยคิดหนัก
คิดคนแทน
ผมใช้ Thunderbolt เหมือนเดิม นะครับ
คิดคนแทน
ด่านนี้เจ้าหนูบาสสู้ไม่สู้ เยี่ยมเว้ยมันอย่างเงี้ย มันต้องฮึกเหิมอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเปิดมาก็ไม่ฮึกเหิมแล้วไหนธนูไว้ยิงไงอะท่านผู้ชมคือยิงธนูเหรอ คือยิงธนูแล้วได้แต้มเหรอ หรือฆ่ากันเอ้ยแต่ว่าทำไมข้ายิงแล้วมันล้มวะ
คน
ข้ายิงแล้วมันล้มอะ เรียก
เฮ้ย
ให้ฆ่ากันเองหรือเปล่า
อ๋อนี่เพื่อนขอโทษขอโทษไข่ต้ม
ไหนผู้ร้ายอ่ะผู้ร้ายอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่มุมอยู่มุม
เฮ้
ไปดูแล้ว
กวางฆ่าไปหนึ่ง
ดูแล้วดูแล้ว
มัดหลบไป
ไม่เอา
Thunderbolt แล้ว Thunderbolt แล้วยิงมันมาเลยยิงมาเลยเอามาในตกเอามาในตก
อะไรนี่กู
อะไรข้ายิง Thunderbolt โยนฝั่งนู้น
นี่กู
มีคนตกเอง
อ้าว ได้แชมป์ครับอุ้ย
ไม่มีคนตกเองด้วย
คนคิดว่าเจ้าหนูบาสจะได้ M ไหมครับรอดูโอ้ยเจ้าหนูบาสได้ M ครับปรบมือครับ
เย้ เกมเมอร์เกม
สุดยอดครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่มาไกลมากๆครับ
เอาของเล่นหนูไป
มาของเล่นหนูไป เยี่ยมเลย
รอบต่อไปจะไม่ยอม
แปลว่าจองฮุกใหม่รอบ
รอบต่อไป